สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็อยู่ที่ร้านกะเพราคาเฟ่นะคะ และจะบอกว่าโซนนี้ที่จอยนั่งอยู่นะคะ เป็นโซนที่เป็นร้านอาหารนะ เราจะสามารถสั่งเครื่องดื่ม แล้วก็สั่งเมนูอาหารมารับประทานในนี้ได้ แล้วก็เมนูอาหารนะคะ จะบอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะ ราคาปกติทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับเครื่องดื่มนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลย แล้วก็ราคาก็เป็นมาตรฐานด้วยรสชาติอร่อยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วจอยอยากจะถ่ายให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ ว่าในร้านเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งๆที่เป็นวันธรรมดาเลยนะ จอยก็เลยไม่ ขออนุญาตที่จะไม่ถ่ายเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนความเป็นส่วนตัวของคนอื่นๆด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจอยจะพาทุกๆคนนะคะ ไปเดินชมสวนดอกไม้ที่อยู่หลังร้านกันค่ะ มาแล้ว ตรงนี้ที่จอยยืนอยู่นะคะ จะเป็นชั้น 2 นะที่เป็นด้านบนนะคะ ก็ มีที่สำหรับทานข้าวด้วยก็เป็นไม่มีหลังคานะสำหรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ลมเย็นสบายมากๆ ที่สำคัญวิวสวยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากได้แบบบรรยากาศที่เป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ ก็สามารถเดินขึ้นมาทานข้าวด้านบนได้นะ แล้วก็มีที่ให้สำหรับนั่งนะคะ แบบว่าดื่มน้ำชิลๆรับลมเล่นๆไปได้นะ แต่ว่า ก็ต้องลองมาเสี่ยงดวงดูนะคะ <laughs> ว่าจะว่างหรือไม่ว่างหรือว่าถ้าใครแบบอยากโทรมาจองก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็โทรมาได้เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวจอยพาลงไปเดินเที่ยวด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ทุกคนเห็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วใช่ไหมคะ สวยใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ตรงนี้ที่จอยนั่งอยู่เนี่ยเขาจะมีป้ายเขียนว่าเป็นอุโมงค์ดอกไม้นะ นั่นแสดงว่าถ้าเกิดว่าถึงช่วงที่มีดอกไม้บานนะคะ มันก็จะเป็นช่วงที่สวยมากๆเลยนะ แต่วันนี้เรามาเจอช่วงที่ยังไม่มีดอกไม้นะคะ แต่จอยก็มองว่ายังไงมันก็ยังสวยมากอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นสีเขียวแบบว่าเขียวสวยมากๆเลย และที่สำคัญตรงนี้นะ <laughs> อย่างที่บอกนะคะว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นวิวที่เป็นแบบ เหมือนวิวต้นไม้วิวหญ้าสบายๆตาเนาะแล้วก็ลมพัดเย็นสบายมาก ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบมานั่งชิลๆลมเย็นๆสบายๆมีหนังสือสักเล่มหนึ่งหรือว่านั่งอ่านแบบอ่านหนังสือหรือจะเล่นมือถือนะคะ บอกเลยว่าก็จะได้แบบความรู้สึกแบบว่าเนาะพักผ่อนสบายๆมากๆ เดี๋ยวจอยจะพาไปดูสะพานตรงนั้นกันค่ะ ทีนี้จอยก็มาถึงสะพานเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะถือกาแฟมานั่งชิลๆรับลมหรือว่าถ่ายรูปกันได้นะสำหรับตรงนี้นะคะ มันมีหลังคา ก็ลมเย็นมากเหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะแบบไปเดินถ่ายรูปตรงสะพานได้ หรือเดินเรื่อยไปด้านหลังนะคะ ก็สามารถมีแบบมีสะพานไม้เดินไปได้แบบว่าอีกไกลมากๆเนาะก็บอกเลยนะคะว่าสำหรับ กะเพราคาเฟ่นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถมาทั้งกินข้าวนะ มาทั้งกินดื่มน้ำนะคะ เครื่องดื่มเยอะแยะ แล้วก็มาชมวิวมาถ่ายรูป มานั่งรับลมชิลๆสบายๆได้ที่นี่เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยมาที่ร้านกะเพราคาเฟ่นะคะ บอกเลยว่าต้องมาลองสักครั้งหนึ่งนะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด แล้วก็ถ้าเกิดใครมาในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นะคะ จังหวัดลพบุรีเนี่ยจะมีโซนที่เป็นทุ่งทานตะวันเยอะมากๆนะ บอกเลยนะคะว่าถ้าใครยังไม่เคยมาถ่ายรูปมาเที่ยวทุ่งทานตะวันนะคะ ต้องมา และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมมาแวะที่ร้านกะเพราคาเฟ่ค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ช่องจอยนะคะ joystyle นะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe ไปด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาที่จอยลงคลิปอะไรใหม่ๆเนาะจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ